สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันมาเซาหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปแรนดอมสุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวันนี้พี่ไพ่อะ มีข้อความอะไรจากใครสักคนหนึ่งฝากมาบอกฝากพี่ไพ่ฝากแม่หมอมาบอกนะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครเดี๋ยวจะให้พี่ไพ่เป็นคนบอกลักษณะของเขานะว่าเขาคนนั้นเป็นใครแล้วก็มีลักษณะนิสัยอย่างไร แต่ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับแม่หมอก่อน แล้วก็ดวงนี้เป็นพลังงานรวมนะไม่ได้ตรงกับทุกคนเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังดวงรวมคือดวงของหลายๆคนรวมกันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะ อ่ะอ่ะรวมมาแล้วสองใบ Wheel of Fortune เก้าถ้วย เดี๋ยวแม่หมอขออีกหนึ่งใบลักษณะของคนที่พี่ไพ่จะเล่านะ สี่ไม้เท้า คนคนนี้ ที่พี่ไพ่กำลังพูดถึงอ่ะ เป็นคนที่คุณกับเขามีการพบเจอกันแล้ว นะ พบเจอกันโดยโชคชะตานำพามา และคุณกับเขาอาจจะมีการพบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ โลกออนไลน์ช่องทางไหนก็ตามแต่แต่ทางโลกออนไลน์แน่นอนนะ คือมาพบเจอกันโดยเหตุบังเอิญคือไม่คิดว่าจะมาเจอกันจะมาคุยกันจะไม่ได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่มาพบเจอกันเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนมีความคุ้นเคยมีแรงดึงดูดเข้าหากันรู้สึกแบบพูดคุยถูกคอถูกใจสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่เพิ่งจะเคยพบเจอกันนะ แต่ว่าในความรู้สึกว่าทำไมฉันเหมือนรู้จักคนคนนี้มานานเหลือเกิน ทำไมเหมือนสนิทกับคนคนนี้มานานเหลือเกิน เหมือนจดจำกันได้เหมือนเคยรู้จักกันมานานนะเขาคนนี้แหละ เก้าถ้วย คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเห็นความสุขของตัวเองมากกว่าความสุขของคนอื่นคือเขาจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาจะนึกถึงความสุขของตัวเองมากกว่าความสุขของทุกๆคน รวมถึงตัวของคุณด้วย คือต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่เขาคิดว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขเขาก็จะทำแบบนั้นไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไอ้การกระทำเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้ใครต้องเจ็บปวดต้องเสียใจต้องผิดหวังหรือต้องแบบเสียความรู้สึกเพราะการกระทำของเขา เขาไม่สนเขาไม่แคร์เขารู้แค่ว่าอันไหนที่เขาทำมีความสุขอันไหนที่เขาทำแล้วเขาสบายใจเขาก็จะทำแบบนั้น นึกออกปะนึกออกยัง อ่ะอีกใบหนึ่งสี่ไม้เท้าคนคนนี้อาจจะผ่านการเคยแต่งงานผ่านการเคยมีครอบครัวมาแล้ว อาจจะเคยอ่า เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ หรือ อาจจะเป็นคนที่กำลังมีคอมมิตเมนต์มีครอบครัวอยู่แล้วด้วยก็ได้นะ ถ้าตรงเดี๋ยวเราไปกันต่อแต่ถ้าคุณบอกว่านึกไม่ออกเลยอะแสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปของคุณนะจ๊ะเลื่อนไปดูคลิปอื่นเด้ออ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าคนคนนี้เขาฝากอะไรพี่ไพ่มาบอกคุณ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ข้อความอะไรเนาะเขาถึงฝากมาบอกเรา เขาอยากบอกอะไรเรา เออ เก้าเหรียญ สามไม้เท้า สามดาบ เด็กถือไม้เท้า The Sun The Magician The Empress The Hierophant อ่ะ เดี๋ยวจะมาอ่านข้อความที่เขาฝากมาบอกเนาะ คือต้องบอกว่า เขาฝากมาบอกคุณว่า ทำไมตอนนี้ คุณดูดี คุณดูสวย คุณดูหล่อ คุณดูสง่างามเหลือเกิน ทำไมดูคุณมีความสุขกับชีวิต ทำไมดูชิลดูหลั่นล้าเหลือเกิน ทำไมแบบดูแบบไม่ได้สนไม่ได้แคร์เขาเลยอะ่ะ คือในเวลานี้เหมือนคุณเนี่ยมองไปแต่อนาคตข้างหน้าของคุณ มองไปแต่แบบ เรื่องราวในชีวิตของคุณมองไปไกลมากมองจนเลยเขาไปเลยอะ่ะ คือแบบไม่ได้มีเขาอยู่ในสายตาเลยอะ่ะ คือมองข้ามผ่านเขาไปเลยอ่ะ ไม่ได้แคร์ไม่ได้สนเขาเลยอ่ะ คือคุณแบบ เฉิดฉายแบบสง่างามแบบ no สน no care เขามากเลยอ่ะ สิ่งเหล่านี้ที่คุณเมินเฉยใส่เขาเนี่ย ที่คุณไม่สนไม่แคร์เขาเนี่ย มันทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากๆเลยนะ เออเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาเจ็บปวดเขาเสียใจกับสิ่งที่คุณทำใส่เขาเมินเฉยใส่เขาไม่สนไม่แคร์เขา ในเวลาเนี้ย เขาว่าอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากจะกลับมาง้อ อยากจะกลับมาขอคืนดี แต่ว่าเขายังไม่กล้า เหตุผลเพราะว่าดูคุณไม่เอาเขาเลยอ่ะ เออ ดูคุณแบบไม่แคร์ไม่สน แกมาฉันก็ไม่สนอะไรเงี้ย คือเหมือนคุณเมินใส่เขาอ่ะ คือเขาคิดว่าเขาอ่ะอยากจะกลับมาง้อคุณ อยากจะกลับให้ความ อยากจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาราบรื่นสดใสสวยงามดังเดิม นะ คือเขาเนี่ยอยากจะติดต่อสื่อสารเจรจากับคุณ ปรับความเข้าใจกับคุณ อยากจะอ้อน อยากจะแบบเคลียร์ทุกอย่างกับคุณนะ คือในสายตาของเขาเนี่ย คุณอ่ะมันคือที่หนึ่งในใจของเขาเสมอ คือคุณคือคนที่ดี คนที่เขาไม่รู้จะไปหาคนไหนหรือคนอื่นๆมาเปรียบเทียบกับคุณได้แล้ว มันไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วในชีวิตของเขาอะ คือ ครั้งนี้เขาได้รับบทเรียนชีวิตจากการที่คุณกับเขาเนี่ยต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันแยกกันหรือห่างหายกันไปหรือมีการเงียบหายมีการตัดจบมีการนิ่งกันไปแล้วแน่นอนเขาบอกว่าไอ้การนิ่งหรือไอ้การเงียบหายไอ้การเมินเฉยปิดกั้นนิ่งสนิทของคุณเนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยได้บทเรียนในการกระทำครั้งนี้ไม่ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรให้คุณนะคุณถึงมีการเมินเฉยแล้วก็แบบไม่สนไม่แคร์เขาได้ขนาดนี้แสดงว่าเขาก็ต้องทำผิดกับคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าไอ้บทเรียนที่เขาได้จากการกระทำผิดครั้งนี้มันเป็นบทเรียนครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกผิดเออผิดจริงๆที่ ที่ละก่อนหน้านี้อาจจะละเลยคุณหรืออะไรสักอย่างที่ทำให้คุณแบบเมินเฉยเขาได้ขนาดนี้บอกได้เลยว่าไอ้การนิ่งไอ้การไม่สนไม่แคร์ของคุณเนี่ยมันทำให้เขาอะเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ได้รับบทเรียนมากๆเลยนี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณในวันนี้นะจ๊ะเอออ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกสองใบ อยากรู้ว่าว่าเขาทำอะไรให้คุณโกรธ สองใบนะ Hermit เด็กถือดาบโอเค สาเหตุอะ แม่หมอ หาสาเหตุให้ละ คือเขาเนี่ยตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเนาะ เออเป็นคนที่ introvert ก็ได้เป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวสูงเป็นคนที่ no สน no care เป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจในความรู้สึกของคู่ครองหรือคนที่คบอยู่หรือคนที่คุยอยู่อ่ะคือเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบอยู่เงียบๆชอบอยู่นิ่งๆชอบมีพื้นที่ส่วนตัวชอบหาย มามาหายหายอารมณ์ดีก็มาอารมณ์ไม่ดีก็หายไปประมาณนั้นตอนที่อยู่ในความสัมพันธ์น่ะ มันเลยกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันก็เลยค่อนข้างนิ่งค่อนข้างเงียบค่อนข้างไม่มีอะไรหวือหวาหรือไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นเลยเขาจะเงียบบางทีบางครั้งก็เงียบ คือคุณคุณทักอะไรไปหรือถามอะไรไปเขาก็เงียบ คือมันเงียบอย่างเดียวมันเงียบจริงๆนะความสัมพันธ์ที่คบกับคุณคนที่เป็น hermit อ่ะเออมันเงียบ เออเงียบจริงๆกลายเป็นว่าการกระทำของเขาไอ้ความเงียบของเขาเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับว่ามันไม่สนไม่แคร์คุณไงเหมือนคุณเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขา แต่เหมือนคุณไม่ได้มีความสำคัญเหมือนเป็นหัวหลักหัวตอยืนอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาประมาณนั้น เออมันก็ไม่แปลกที่คุณจะรู้สึกไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้นะ Hermit แล้วไม่พอ เด็กถือดาบกลายเป็นว่าคนนี้นอกจากเงียบนอกจากนิ่งนอกจากไม่ใส่ใจไม่แคร์ไม่สนโลกอะไรแล้วเนี่ย เขาก็ยังเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง คือนึกอยากทำอะไรก็ทำนึกอยากจะไปไหนก็ไปคือเอาเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเอาความพึงพอใจของตัวเองเป็นที่ตั้ง คือไม่ได้สนไม่ได้แคร์คุณเลยจริงๆยิ่งยิ่งสองใบนี้คือแบบมันไม่สนไม่แคร์คุณเลยคือคุณเป็นหัวหลักหัวตอจริงๆในความสัมพันธ์ ก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมคุณถึงได้กลับมารักตัวเองแล้วก็อยู่ สวยๆหล่อๆได้ตัวเองคือแบบเมินเลยอะคือมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วอะไม่เอาเขาแล้วก็เพราะเขาทำแบบนี้ คุณจะไปก็เขาไม่แคร์คุณก่อนอะเขาไม่สนใจไม่ไม่แคร์ความรู้สึกคุณก่อนอะแล้วคุณจะอยู่ไปเพื่ออะไรใช่ไหม เออในเมื่อเขาไม่เห็นความสำคัญของคุณแล้วคุณจะเห็นความสำคัญของเขาไปเพื่ออะไรอะ เออเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงเมิน นะต้องบอกเลยว่าไอ้การกระทำเหล่านี้มันทำให้คุณเมินเสียใจใช่ไหมแต่ในวันนี้ที่คุณก็ทำกับเขากลับบ้างเนี่ยก็คือเหมือนหนามยอกก็เอาหนามบ่ง เขาเมินคุณใช่ไหมคุณก็เมินเขากลับเออมันก็มวยถูกคู่ เนาะหนามยอกก็เอาหนามบ่งและเวลาเนี้ยเออเวลาแกเวลาคุณทำกับเขาคุณทำเฉยกับเขา ให้กับเขาไปบ้างเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเออเขาก็เจ็บปวดเว้ยแล้วทำไมเขาไม่คิดบ้างล่ะว่าเอาแกก็เจ็บปวดเหมือนกันที่เวลาอีตานี่นิ่งเฉยใส่เขาเมื่อนิ่งเฉยเมินเฉยใส่คุณน่ะคุณก็เจ็บปวดเสียใจเหมือนกันเออนั่นแหละ มันก็คือสาเหตุที่คุณ no สน no care เหมือนกันเออหนามยอกก็หนามบ่งเออวันนี้ก็มวยถูกคู่ก็ยินดีด้วยก็สมควรแล้วก็สมควรได้รับบทเรียนแล้วนะ เออแม่หมอก็ ไม่ไม่แปลกใจแล้ว ตอนแรกก็เหมือนจะสงสาร ก็เลยหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่พอรู้สาเหตุแล้วไม่สงสารแล้วจ้ะ สงสารคุณมากกว่าเออก็สมควรเลยที่คุณต้องทำแบบนี้บ้างหนามยอกก็ต้องเอาหนามบ่งแกทำแบบไหนกับฉันแกก็เจอไปแบบนั้นเหมือนกันเป็นกระจกสะท้อนกันนะอ่ะวันหลังพลังงานวันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะไปแล้วนะบ๊ายบาย